กราบสวัสดีพบกับอ้ายจอห์นนี่กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมมากับเกมมาจอง2กับทุน300 บาท มาดูกันว่าใครของจริงของแท้กว่ากัน ว้าวแล้วก็ไปกันเลย มาจอง2ครับผมเดือดเดือด ไม่เดือดไม่ใช่จอนนี่ไป เฉิดฉายดอกแรก2แฉ่ง เฉิดฉายหน่อย เฉิดฉายหน่อย หยองเบ้งหยองเบ้ง
二条。
โอ้ย5แถว อยากได้สัก10แถวมีไหม แถวอะไรอะแถวตรงไงน้อง
二条。
5แถวอีกแล้ว มา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไปเล่นทำไปเล่นทำไปเล่นนะ คุณนึกว่าจะมาจริงแล้ว
二条。
แต่ก็ไม่แน่
五条。
เอ้ย แม่งแตกให้ สางเบง หมาว่าเอ้ยหมาว่าเบ็ด5นะ เบ็ด5นะชาหลัวนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปดิครับรอเลยแหละจ้าใครสนใจอยากเล่นเว็บจอห์นนี่เกมกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะกดลิงก์เข้ามาโดดเข้ามาต่ำกันได้นะจ๊ะที่เว็บจอห์นนี่เกมครับผมแตกอย่างนี้ต้องจอห์นนี่เกมเท่านั้นแหละ เฮียแตกให้คุณได้ขนาดนี้แตกในแตกนอกก็แตกหมดอะ โอ้โห72 บาทมาก่อนเลยใครสนใจเว็บจอห์นนี่เกมกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะกดเข้ามาโดนมาตำกันได้นะจ๊ะที่เว็บจอห์นนี่เกมจ้าสวยงามครับ เดือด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 อยู่เดือดอยู่ มาจองมาเรื่อยๆมาเรียงเรียง ขาพาดเตียงหัวพาดบ่า มาชิวๆมาเรื่อยๆโอ้โห สู้เบง ดูเบงอุ้ย เราต้องเพิ่มเบ็ดว่ะพี่ว่านะ พี่ว่าเราต้องเพิ่มเบ็ดนะ เฮ้ยดอกนี้สวยครับ ดอกนี้ก็สวยครับ ดอกนี้ก็สวยครับ โอ้โห โอ้โหใครสนใจอยากเล่นเว็บจอห์นนี่เกมกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะเข้ามาดูเข้ามาต่ำกันได้นะจ๊ะที่เว็บจอห์นนี่เกมนะจ๊ะสมาชิกใหม่ตอนนี้มีฝาก25รับ100 100รับ250รับ100สนใจสมัครเข้ามาโดนมาต่ำกันได้นะจ๊ะที่เว็บจอห์นนี่เกมสนใจสมัครมาตอนนี้เดี๋ยวนี้เวลานี้ได้เลยนะจ๊ะ บอกไว้ก่อนว่าแตกดีอย่างนี้ต้องเว็บจอห์นนี่เกมนั่นแหละครับที่จะทำได้ท่านผู้ชม โอ้โห เฮ้ย มาได้ เดือดไม่เดือดก็ดูกันเอาเดือดไม่เดือดก็ดูกันเอา มาเด้ มาดิโอ้ยเบ็ด5เห็นนะมาดิ โอ้โหไม่มาเลยหมดเลย ก็โอเคอยู่นะครับผมก็โอเคอยู่ไม่ได้แย่นะครับผมใครสนใจอยากเล่นเว็บจอนี่เกมกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยจ้ะเข้ามาดูเข้ามาชมและกดมาสมัครเข้ามาได้เลยนะจ๊ะมาต่อเลย เบ็ด20เลยตาเนี่ย ไม่เกิดวันนี้จะเกิดวันไหนนะครับผม ไม่เกิดวันนี้จะเกิดวันไหนแค่นั้นแหละ เทอร์โบล้างก่อนล้างเทอร์โบสัก10หมุนไป เทอร์โบ10หมุนล้างก่อนนะ ไป เทอร์โบ10หมุนล้างไปก่อนใจเย็นๆนะ
二条，
ล้างไปก่อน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 อุ้ยมาสวย
二条，
อุ้ยนึกว่ามาแล้วอุ้ย สังเบง มาเรื่อยๆมาเรียงๆนะครับผมดอกนี้ <coughs> สวยบองจู บองจุ้งคืออะไรบองจู เฮ้ย มีด้านบนด้วยนะ แต่มาแค่นี้ว่ะ เบ็ด20เฮ้ย เอาเรื่องนะ ดอกแรกก็มาแล้ว ดอกสองอย่าให้ทัก ดอกสามนี่โอ้โห นะใจเย็นนะใจเย็นนะ ใจเย็นๆนะ
八
สี่เหลี่ยม โอ้โหสี่เหลี่ยมไม่มาเพราะว่าสี่เหลี่ยมไม่มี ขอแบบเปี้ยงๆปังๆได้ไหม
五条，
โอ้โห มันไม่เฉิดฉายเลยวะ
二条，
มาต่อมาต่อ เออเหอ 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 เออ เออ เออเฮ้ยสวยนะ เออสวยครับสวยพี่สวย
二条，
5แถว4แถว5แถว สวยครับ โอ้โห ใครสนใจอยากเล่นเว็บจอห์นนี่เกมกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะเข้ามาเดี๋ยวเข้ามาตามกันได้นะจ๊ะที่เว็บจอห์นนี่เกมสนใจสมัครตอนนี้ฝาก25รับ100 100รับ250รับ100นะจ๊ะแล้วยังมีโปรยอดเสียสูงสุดในประเทศด้วยครับ 25% รับได้ทุกวี่ทุกวันได้ทุกวันได้ทุกวันรับได้กดได้รับได้เลยนะครับผมที่เว็บจอห์นนี่เกมจ้า อีก2หมุนขอเฉิดฉายหน่อยนะ เออ เอ้ยไม่แน่นะ ไม่แน่นะ เฮ้ย เออ เออเออ เออ โอ้โห300 บาทดอกสุดท้าย สวยๆ เออ5ต่อสวยๆครับ สวยครับ อะไรต่อไหม โอ้โห ใครสนใจอยากเล่นเว็บจอห์นนี่เกมกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะเข้ามาชมเข้ามาดูแล้วเล่นตามกันได้นะจ๊ะที่เว็บจอห์นนี่เกมนะครับผมเกมกำลังแตกกำลังโดนเลยนะจ๊ะสมาชิกใหม่ตอนนี้ฝาก25รับ100เข้ามาโดนเข้ามาตำกันได้นะจ๊ะที่เว็บจอห์นนี่เกมสำหรับวันนี้ good night ราตรีสวัสดิ์ไปก่อนนะจ๊ะ bye bye จุ๊บจุ๊บเจอกันจ้าแต่อย่างนี้ต้องเว็บจอห์นนี่เกมเท่านั้นแหละ เข้าใจเปล่าไอ้น้อง